สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ อัปเดตโชคเก้าชั้นนะคะ ที่ได้ทำการยกยอดนะคะ แล้วก็แยกหน่อ อ่า วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่สี่นะคะ วันที่สามนุชไม่ได้อัปเดตนะคะ เมื่อวานนุชไม่ได้อัปเดต อ่ะ มาอัปเดตวันนี้กันเลยแล้วกัน สำหรับต้นนี้ เป็นการยกยอดนะคะ มาดูกันว่า สี่ วันแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เป็นแม่พันธุ์กระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ ที่นุชได้นำมายกยอดนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลย ลม ลมเริ่มจะแรงแล้ว ไม่มีแสงแดดเลยค่ะเช้านี้ เมื่อวานวันที่สามนุชไม่ได้อัปเดตนะคะ วันนี้วันที่สี่มาอัปเดต ซึ่งสี่วันแล้วนะคะ อ่ะ เป็นอย่างไร ปรากฏว่า ไม่มีใบที่คายน้ำเลยนะคะ ไม่มีใบที่คายน้ำ อันนี้ก็เป็นใบที่คายน้ำตั้งแต่แรกเลย ที่นุชได้ยกยอด อันนี้เป็นการยกยอดครั้งที่สองนะคะ เป็นการยกยอดครั้งที่สอง ครั้งแรกก็เป็นแม่พันธุ์สิบห้านิ้วเหมือนกัน ใหญ่ ใหญ่มากต้นใหญ่ แล้วใบเขาก็เลยเสียแบบนี้ค่ะ อ่า รอบนี้ว่าจะตัดเอาพวกนี้ออกแต่ก็ตัดไม่ได้ เหลือใบไว้น่าจะประมาณสองใบสามใบ อ่า รอบนี้ก็ได้มา พวกนี้แต่ก็ไม่มีการคายน้ำเลยนะคะ ไม่มีคายน้ำไม่มีเสีย แล้วก็วันแรกนะคะ ดอก ดอกตัวเนี้ยเขาจะเอ็น เอ็นต่ำเลย คือเขาจะสลด ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ดอกเขาตั้งชูชันแล้วนะคะ สี่วันแล้วนะคะ ดอกตั้งชูชันดีมากเลย อ่า สรุปก็คือ ไม่มีการคายน้ำ อันนี้นุชก็จะให้น้ำเขา อ่า ตอนแรกนุชให้เช้าเย็น ตอนนี้นุชก็ อ่า ในระดับน้ำในภาชนะก็เริ่มมีเยอะแล้ว โดยที่นุชให้น้ำนุชก็จะให้ อ่า ราดลงไปตรงนี้เลยนะคะ อาจจะไม่ทั่วตรงนี้เห็นจะไม่เปียก แต่ว่าก็คือนุชจะให้โดยตรงที่ตรงนี้เลยนะคะ น้ำก็จะเริ่มเยอะขึ้นมาหน่อย ส่วน อ่า พวกนี้นะคะ พวกนี้จะเป็น เป็นหน่อ เป็นหน่อที่นุชแยกหน่อ ซึ่งก็จะมีต้นนี้ที่เขาได้มียอดใหม่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้ยอดของเขาก็ยังไม่ได้สลดเพียง อ่า แต่อย่างใดนะคะ ก็ยังคงชูชัน ยังคงเหมือนเดิม ใบยังไม่คง ยังไม่ดำ ยังไม่เสียนะคะ อ่า รู้สึกว่าใบของเขาจะชูชันดีมาก จะตั้ง อ่า ดูเขียวดีนะคะ ก็คือไม่ ไม่สลดไม่อะไรเลย หน่ออื่นๆนะคะ อันนี้นุชก็จะรดน้ำเขาเยอะเหมือนกัน ก็เห็นดูชุ่มฉ่ำเปียกอยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน่อ ก็โอเคค่ะ ไม่มีการเสียแต่อย่างใด อันนี้จะเป็นไซส์เล็กหน่อย ไซส์เล็กหน่อย อ่า ก็กำลังดีเลย ไซส์กำลังดีเลย ก็ไม่สลดค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่หน่อย ก็จะยกยอดไซส์ใหญ่ สิบห้า นิ้ว ยังไม่สลด แล้วก็มาแยกหน่อที่มียอดมาด้วย แต่จะให้น้ำเยอะหน่อย ก็ทั้งราดรดไปที่ต้น แล้วก็น้ำก็จะมีขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ก็เลยทำให้เขาได้รับความชื้นดี เพราะว่าจริงๆโชคเก้าชั้นเขาก็สามารถอยู่ในน้ำได้ นุชก็จะนำมาแช่ไว้แบบนี้ค่ะ ก็โอเคเลย ก็สรุปก็ยังดีอยู่ ยังไม่พบปัญหาใดๆนะคะ ก็โอเคเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ